พลอย ชิดจันทร์ไม่อายทำกิน เป็นอีกหนึ่งคนที่หันมาเอาดีด้านการเป็นแม่ค้าไลฟ์ขายของผ่านทาง Facebook สำหรับคุณแม่ลูกสี่พลอย ชิดจันทร์จนกลายเป็นเรื่องที่หลายๆคนให้ความสนใจไม่น้อยเลยล่ะค่ะ เนื่องจากสาวพลอยถือเป็นอีกคนที่มีฐานะทางการเงินดีมากๆ มีธุรกิจส่งออก แถมยังทำให้สาวๆหลายคนอยากมีอาชีพเป็นพลอย ชิดจันทร์มาแล้ว ล่าสุดพลอยได้เปิดใจเล่าถึงเรื่องนี้ที่หลายคนมองว่าแม้จะรวยแต่มาไลฟ์ขายของใน Facebook ซึ่งเจ้าตัวก็เล่าว่า เธอเห็นโอกาส เพราะ 3 ปีที่ผ่านมาทำให้เธอเห็นว่าธุรกิจที่ทำอยู่ก็มีความเสี่ยง เพราะเป็นธุรกิจส่งออกต้องดีลกับต่างชาติ พอเจอโควิดลูกค้าก็ไม่เข้า ขายของก็กระทบ พอเห็นโอกาสไลฟ์ขายของก็คิดว่าทำได้ ซึ่งเธอก็ชอบขายของอยู่แล้ว สมัยเป็นดาราเธอก็เปิดท้ายขายของประจำ ตอนนี้เลยเปิดเพจขายของที่คัดมาแล้วว่าคุณภาพดี ราคาเด็ด อ้าว ใครอยากอุดหนุนท่านประธานบริษัทสาวสวย ก็ไปตามได้ที่เพจของเธอเลยนะคะ